สวัสดีครับผม มาพบกับ Honda Channel นะครับ คือเก่าครับมื้อนี้ แต่ผมสิพามาเบิ่งสวน บรรยากาศยามแลงครับ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไป นี่ก็เป็นไร่ฟักทองที่มาถ่ายให้เบิ่งคราวที่แล้วครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบิดแล้วครับ ก็ทำสาว เพื่อจะเก็บยอดมัน เก็บยอดขายครับ ขายรอบสอง กะเพรา กะเพราป่านะครับนี่ สิเอาไปผัดกะเพรา กะเพราป่า ใบน้อยๆ นี่ บรรยากาศเย็นๆ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ นี่ได้กับใบกะเพรามาผัดเผ็ดแล้ว ได้ผัดกะเพรา ทรงคือสิแซ่บครับ อันนี้เป็นฟักทอง ตัดยอด ตัดยอดแล้วก็ไถ ไถรอบร่องที่ตัดนะครับ แล้วก็รอให้มันป่งยอดใหม่ แล้วก็เก็บยอดขายครับ พู้น ทางพู้นก็สิแม่นแปลงพริกครับผม คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ ไปสิพาเบิ่ง เพิ่นคลุมหญ้า คลุมผ้า ไปดูเขาคลุมพลาสติกคลุมดิน นี่ครับ ทั้งเบิดเลย คลุมแล้วก็ เพิ่นก็สิเอาดินมากลบไว้ อย่าให้มันปลิวเนาะ นี่ครับ ผลงานเพิ่น เฮ็ดผู้เดียวเด้นี่ คุณครับ ข้างหลังนั่นเป็นร้านหยังพ่อ ข้างหลังนั่น
ผักสาบ
ผักสาบ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศยามแลง อยู่สวนครับ อันนี้ก็แม่น นี่ครับผม แก้วมังกรฝั่งพุ้นก็ออกดอกแล้วเด้อครับพุ้น แก้วมังกร อันนี้ผักสาบครับ ผักสาบเป็นแนวใด สิพามาเบิ่งครับ ใกล้ๆ นี่ นี่ครับ กำลังตะปลูกครับผม อ่ะ โอเคครับผม ฝั่งพุ้นก็แม่นแตงกวาคือเก่าครับผม แตงกวาครับ ทางนี้ เขียวอื้อปื้อ มีแต่หญ้าครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับผม ใกล้สิหมดแล้ว พุ้น ฝั่งพุ้นก็สิปลูกพริกคือกันครับ คลุมดินคือกัน แต่ทางนี้ก็เตรียมดินไว้ก่อน เตรียมดินไว้ซื่อๆ เนาะ อ่ะ ครับผม สำหรับวันนี้ก็สิพามาเบิ่งแค่นี้แหละครับ ยามแลง อยู่ไฮ่อยู่นา วันนี้ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทั้งหลาย แล้วก็อำลาไปก่อนส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม